สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหมคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำค้างถั่วฝักยาวนะคะทำจากไม้ไผ่ในสวนเรานี่แหละค่ะ ปี 2022 มีพายุน้ำแข็งเข้าค่ะ ประมาณ 3 วันอากาศติดลบฝนตก แล้วทำให้เป็นน้ำแข็งนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็หักกันระเนระนาดไปทั้งเมืองเลย สามีจ้างให้คนเข้ามาปลูกไผ่ให้ค่ะ ประมาณ 30 กอค่ะ 2020 พอ 2021 มาสวยมากค่ะ ร่มรื่นมาก เขียวมองไม่เห็นบ้านเพื่อนบ้านเลยค่ะ พอปี 2022 พายุน้ำแข็งเข้าค่ะทุกคน 30 กอ ตายหมดค่ะ น้ำแข็งเกาะโน้มจนถึงพื้นเลยค่ะ แล้วก็หวังว่ามันจะไม่ตาย แต่ผลสรุปมันตายค่ะ เพื่อนๆลองคิดดู 30 กอ ตายหมดเลย มันเยอะอยู่นะคะ เราก็เลยเอาทิ้งไปบางส่วนค่ะ ทางรัฐเขาก็จะมีรถมาขนไปนะคะ แล้วเราก็เหลือไว้อีกบางส่วนเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ไว้ใช้ในสวนทำค้างผักนะคะ เขาก็แตกหน่อมาใหม่นะคะ แต่ว่ามันไม่สวยเหมือนเดิมเนาะ คงต้องใช้เวลาค่ะ เป็นไผ่พันธุ์ที่แบบไม่ลามนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกไผ่ข้างรั้วเพื่อนบ้านได้เนี่ย เราจะต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเลือกสายพันธุ์อะไรก็ได้ ต้องเลือกที่มันไม่ลามอะค่ะ สายพันธุ์ที่เราปลูกเขาเรียกว่า Emerald ปลูกได้ในเท็กซัสนะคะ ลองไปหาในร้านขายต้นไม้ได้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากได้นะคะ ค้างถั่วฝักยาวนี้เราจะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องมัดเลย เพราะว่าเขาไม่หนักนะคะ แต่ถ้าปลูกพวกฟักทอง พวกฟักลูกใหญ่ๆอะไรเงี้ย butternut squash อะไรเงี้ย จะต้องมัดให้แบบแน่นหนาหน่อยนึงค่ะ เพราะเขาลูกใหญ่และหนักเนาะ อันนี้ทำเท่านี้ก็พอแล้วค่ะ มีดสู้ชีวิตหักค่ะ สามีก็เลยถามว่ายูให้ซื้อให้ใหม่ไหม ก็เลยตอบไปว่าจะซื้อมาทำไม มันหักมันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ถ้าซื้อมาใหม่เดี๋ยวมันก็พังอีกอยู่ดีค่ะ เพราะว่าเอามาใช้ไม่ถูกประโยชน์มันเนาะ อยู่ต่างประเทศนี่คือมันไม่ค่อยมีไม้อะไรมาให้เราตัดมาทำค้างผักนะทุกคน ถ้าเราไม่ปลูกเองนี่เราจะไปตัดของเพื่อนบ้านไม่ได้นะคะ ที่สาธารณะก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนจับนะคะ ทำลายธรรมชาติอะไรก็ว่าไปเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากแบบทำค้างผัก มันก็มีอะไรให้ใช้เยอะอยู่ค่ะ อย่างเช่น แต่ต้องซื้อเอา อย่างเช่น ลวดข้อไก่อะค่ะ เขาเรียก chicken wire นะคะ แล้วก็ use ก็ใช้ T-pole เนาะ เสาเหล็กอะค่ะ ตอกให้เป็นเสา แล้วก็เอาโครงลวดค่ะ ทำเป็นซุ้มเนาะ เราเคยไปดูในอินเทอร์เน็ตค่ะ เราก็อยากทำอยู่ แต่ว่าพอดีเรามีไม้ไผ่เนาะ เราแบบอะไรที่ไม่เสียตังค์ เราก็พยายามที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ถ้าไม้ไผ่หมดเราก็จะลองทำดูนะ อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะทุกคน ง่ายๆเนาะ ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ เท่านี้แหละ วิดีโอนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ คลิปหน้าจะทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เท่านี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ